สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม เลือกขั้นตอนทุดท้ายแล้วกับทีมใหม่ลองไปเร็วเดินน้อง ก็เลือกแต่งกิ่งด้านบนแล้วนะครับผม แล้วก็เขาก็จะพักไว้ รอจนว่า ยอด อ่อนมันแตกตามันนะครับ ก็ว่าจะประมาณเดือนนึง หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ถ้าเกิดมันแตกยอดอ่อนขึ้นมาเมื่อไรนะครับผมเขาก็จะมา ใช้เครนยกไปเลยครับผม นี่ก็เลยลุงเดียพามาดูนะครับ พามาดูว่าการแต่งกิ่งเขาเลือกไว้ต้นในบางนะครับผม เลือกแต่งกิ่งออกแบบไหนนะครับที่ไม่เอาออก แล้วก็เก็บส่วนในไว้ นะครับผม ก็เลยพาสาวน้อยดีๆมาด้วย ครับผม ร้อนครับ ทีแรกว่าจะไม่พาดีๆมาสงสารแล้วครับ ก็เลยพาดีๆมาเดินเล่นด้วยมาดู นี่ ดีๆดีๆไม่ต้อง เดี๋ยวขี้แตกกิ่งไม้น้อง
ก็อยู่จับนี่ไหม ดีดี
ดีๆรู้จักหมดทุกคนน้อยจริงดีๆ ไม่เอาน้ำมาให้แกหน่อยตะกี้ ลืม
มีน้ำเย็นบ่คะ
มีบอกครับ
นะ เขาไม่กลัวความสูงอ๋อให้วัยรุ่นหน่อยขึ้น ปีน อ๋อนี่บอกที่ว่า จะมีลิงสองตัวขึ้นไปปีนบ่
อ๋อ
<laughs> พ่อบาม <laughs> พ่อบามก็เจ้า
ขึ้นไปกับกิ่งนี้ก่อนเนี่ย
เก่งค่ะ
เอาถุงเชือกก่อน ขึ้นไปกับกิ่งเล็กนี่ ไปนั่งอยู่ตรงง่ามนี่ได้อยู่ นี่ หมอกิ่งเล็กนี่ ใหญ่ไม่ใช่เล็กแต่ไม่ใช่เล็กขนาดนั้นครับ มีง่าม เอ๊ะก็นั่งที่ง่าม ง่ามที่มันฉีกผ้า
ดีๆน้องกินอะไรดีๆฮะ เฮ้ยไม่ได้ดีๆโอ้ก็ตัดต้นไม้นู่นโอ้กินก็กินแล้วน้อง ไม่เอานะตีนะตีนะ ก็แต่งกิ่งเดี๋ยวว่าเกกะได้ออกนะครับผม เรียงว่าจะพอกิ่งเดี๋ยวว่าสวยงามเนาะ โอ้ นี่ครับแต่งกิ่งที่ว่าไม่สวยงามออกเกะกะ
นี่บ้านจะให้ตัดกิ่งข้างล่างนี่ก่อนนี่มันว่ามันกิ่งมันพาดกันอยู่บน ใช่ดูตัดกิ่งสูงก่อนเลยดูด้วย
ทำไม้ไม่ได้นะมันเป็นเนื้ออ่อน มันเป็นเนื้ออ่อนนะครับผมทำไม้มันไม่ได้เนาะ แก้ไม้สวยงาม
บ่แม่นไม้เฮ็ดเรือนเนาะ
โอ้ครับ นี่แต่งออกได้ไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับแต่งกิ่งครับผม นั่งดูก็เลื่อยไม้ดีๆเนี่ยนั่งดูก็แต่งกิ่งไม้เนี่ย ก็แต่งกิ่งเห็นไหมยังอีก
เออได้ไปได้ไหมเดี๋ยวลองดู
ที่เขาฝึกกับฝึกสุนัข
ระวังกิ่งที่มันแห้งไปเหยียบมันอันนี้อันตราย
เขากำลังฝึก พวกสาย ตัวใหญ่สูง
มันเป็นสายพันธุ์เขาตัว
คือฝึกทีแรกนี่โหดครับผมฝึกมาจนต้องให้เขาแบบกลัว
ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นกิ่งเล็กก่อนได้ไหม
ไม่รู้เขาฝึกยังไงเห็นแต่เขายืน
ครับ
ระวังนะมันลื่นนะ
แถวอยู่
ครับ
จับดี
ตามรถผ่าน
เกิดยศได้หมดเลย
ฮะ
ไอ้เกิดยศ
หมาก็มียศบ่
อ๋อทำพลทหาร
ใช่ใช่
อืม2,000 สกา
เนี่ยเห็นไหม
ได้ขนไปบ้านน้ำเลย
<laughs>
ขนไปบ้าน
นุ่น
นี่เลย
ไปไล่ดื้อนุ่นไปเร็วไปได้ดื้อไปเร็วไปไล่ไปไล่ดื้อสามตัวนุ่นไปเร็วไป ไปเร็วไป อย่านะอย่านะ อย่านะ รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ มานี่มา มานี่ มา เดินมานี่มายังไปอีกยังแวะอีกมาเร็วมา มานี่มายังอีก ยังอีกยังอีกมาเร็วมามาดูก็ตัดแก่งติ่งไม้มาเร็วมา
วัวมันก็
มาเร็ว
ยืนมองมัน
<laughs> เนี่ยไอ้สามตัวนี้ก็ดื้อครับผม วัยรุ่นวัยรุ่น ครับ ยังอีกยังอีก เดินมานี่เดินมานี่อย่านะ นั่งลงนั่งลง
ได้ไหมนะ กิ่งเล็กข้างล่างฝั่งนั้นอ่ะ
นี่ครับก็แต่งกิ่งนะครับแกะแต่งที่กิ่งที่ว่าเกะกะไม่สวยงามออก
มันไปได้ไม่เยอะเลยนะ มันเลยตุ้มเหมือนตรงนั้นอ่ะ
นู่นครับไอ้สามตัวดู
เอาแค่เองไปยืนเองไปลงไปยืนตรงนั้น เองเขาเอาแค่เสมอหัว
ดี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  มาไล่นี่มาเร็วมา
ลงไปอีกกิ่งนึง เขาเอาข้างล่างนี่ก่อนก็ได้นี่ตัดได้ไหมกิ่งเนี้ย ได้ไหม ตรงนั้น
ด้านบน <laughs> นู่นดูด้านบน <laughs> นู่น ก็ทำอะไรกันด้านบน <laughs> นี่ที่ว่ากิ่งนั่นก็ตัดหมดแล้วนะครับ เลือก แต่งไว้แต่กิ่งสวยๆ
มายกแล้วถึงจะตัด
เปลี่ยนมาก็ล้มลงแต่งมาอีก
อ๋อ
ตัดพอ
อันนี้คือแต่งแค่ย้ายมันเกะกะนะเวลายกขึ้นรถนะ
ครับ
ยังไม่เอาจริง อยู่นี่นะ อย่าลุกนะ นู่นไอ้สามตัวดื้อกับ เดินมา มาเร็วไปดูที่เขาขุดลึกไหมมาเร็วมา จัดการเลยเอาไล่เลย มา อ๋อนะครับ ขุดลงประมาณ ไม่เกินเมตรครับผม ก็ไม่ลึกอะไรครับผม ไม่ลึกอะไรนะครับขุด ทีนี้ก็ น่าจะเวลาใช้เครนก็ประมาณ ก็ ตัดไอที่ว่าจุดต้นไว้ แล้วก็ยกไม่ยาก อ๋อนั่นครับผมรากที่เขายึดไว้นะครับผมยังไม่ได้ตัดเนาะ เท่าแต่ขุดอย่างเดียวนี่เกือบวันเลยเนาะ
ครับ
พูดถึงขุดไม่ใช่ลึกอันนี้คือยึดไว้เนาะ
ใช่ครับ
เวลาจะยกก็คือตัดตัวพวกนี้ออกเครนยกง่าย
ใช่ครับ
อ๋อ
หนึ่งคือให้เขา
เลี้ยงเขาด้วยนะ โอ้เทคนิคครับ เทคนิคเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ ผู้ได้เจ้าของใหม่แล้ว สวยงามครับ ครับเขาจะเก็บรากไว้นะครับยึดต้นแล้วก็เลี้ยงมันด้วยครับผม ไม่
ไอ้ คันเร่งขึ้นเหรอ ใช่ไหมพี่
ฮะ
เอาคันเร่งขึ้นด้วยเหรอ
ใช่
ไอ้ นะ นี่ครับผม ขั้นตอนแต่งกิ่งออกแต่นี้ยังไม่เอาจริงนะครับยังไปแต่งกิ่งแบบสวยงามอีกที ร้อยครับสุดยอดถือว่าสุดยอดร้อยร้อยร้อยถือว่าตอนนี้จะสวยงามมากครับ
ตกปลาไหม นี่อย่าป้อนนะ ไป แล้ว เอาหม้อ เลยนั่งๆเดี๋ยวเราวูบไป
อีกแล้วนะดีดี้อีกแล้วนะ เผลอนะ <laughs> มา <laughs> ไปดีกว่าไปแล้วครับขอบคุณมากครับผมครับผม ไปดีดี้ไป
นี่กลับบ้านเลย
กลับบ้านดีกว่า
ไปกลับบ้านไป
กระดูกครับกระดูกไป น้องไป มา เดินมา มาเร็วมาไปแล้ว นำหน้าก่อนเลยไปนำหน้าก่อนเลย ไปเดินนำหน้า เดินเดินไป นะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ พอดีก็พักกินข้าวเที่ยงกันนะครับผมถึงมันมีพวก กระดูกหมูได้แบบนี้คากิได้แบบนั้นครับเป็นเศษดูก ก็เลยพากลับครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ บ้านนางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็เพจก็ชื่อเดียวกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณากับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับดีๆเดินนำหน้าเลยไป ไป สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า